วันนี้เมย์จะพามาตัดแว่นที่ Monde สาขาตลาดบางบัวทองค่ะ สาขาจะอยู่ใกล้วัดละหารสามารถนำรถไปจอดได้เลยค่ะ เข้ามาในร้านก็คือตกแต่งดีมากสะอาดกว้างขวางพี่ๆพนักงานก็คือต้อนรับดีมากค่ะ ที่เมย์เลือกที่ Monde นะเพราะว่าเขามีบริการหลังการขายระดับพรีเมียม ดูแลตลอดอายุการใช้งานโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซ่อมแว่นล้างแว่นปรับดัดทรงแว่นเปลี่ยนแป้นจมูกเปลี่ยนน็อตรวมถึงมีบริการ b w a c Warranty รับประกันเปลี่ยนเลนส์จนกว่าจะใส่สบายตาได้นานถึง 1 ปีด้วยนะ มีกรอบแว่นให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ แว่นกันแดดก็มีนะคะ มีแว่นจากแบรนด์ญี่ปุ่น แว่นจากแบรนด์เกาหลีก็มีค่ะ อย่าง S7 c l o t e Pum ดีไซน์ก็คือมินิมอลนะคะ ใส่สบายมากเลยนะ มีบริการ OD Video Call นะคะ จากนักทัศนมาตรหรือว่าหมอแว่นด้วยนะ ให้คำแนะนำได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็มีการตรวจวัดสายตาแบบละเอียดทุกองศาไปเลยค่ะ พอวัดสายตากับเลือกแว่นเสร็จแล้วก็รอตัดแว่นภายใน 7 วันนะ เขามีบริการจัดส่งให้ถึงบ้านด้วยนะ ถูกใจมากเลยนะคะ ใครสนใจก็ไปที่ร้าน Monde สาขาใกล้บ้านได้เลยค่ะ